พูดเรื่องหน้าแข้งอีกสักนิดสิคะ
หน้าแข้งเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะไม่รู้ว่าความลับของระบบประสาทแข้งขามันอยู่นี่ไง
อืมค่ะ
เนี่ยเห็นไหมหมอทำอะไรอยู่ครับ หมอขยายหน้าแข้งใช่ไหมนี่เชิงลึกเลยนะแม่ทนได้เฉยๆนะผม
อืม
ค่ะ
ทำให้ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
อ๋อ
เห็นอะไรขึ้นที่หน้าแข้งไหมครับ เห็นการกดทับแบบเรื้อรังมานานไหม
แดง การกดทับ อืม
ค่ะ
นี่เห็นไหม นี่อะไรครับลมมันไม่เดินเลยมันติดตรงนี้นี่
โอ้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  โอ
นี่เส้นนี้มั้นลอยขึ้นมานี่เห็นไหม
ค่ะ
ว้าว
พอไปขยายปุ๊บมันลอยอ่ะมันลอยแล้วมันดัน
อุ๊ย
มันจะเหมือนอันตรายนะแต่มันไม่อันตรายครับแม่เดี๋ยวไป
มันจะโล่ง
เนี่ยมันจะโล่งเห็นไหมแต่หมอทำแล้วนะหมอไม่เคยกืลัวมัน
อ ม
เนี่ยแม่ไม่รู้เลยเส้นที่มันคาบกันอยู่เนี่ย
อืม โอ้
โอ้ค่ะ
แล้วทีนี้นี่แม่เป็นมานานแล้วเห็นไหมเนี่ย
ถ้าเกิดไว้
ค่ะ
เป็นมานาน
ถ้าเกิดปล่อยไว้เหรอครับ อาจจะตีบรีบไง
โอ้เพราะฉะนั้นเราควรขูดใช่ไหมคะอาจารย์
ตีบรีบ อันนี้ เนี่ยผมขูดให้เห็นแล้วนะเนี่ย
ขูด อืม
โอ้
ผมยืดให้เห็นดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยเขาปล่อยแล้วแม่ดูดินี่อย่าไปตกใจนะ
โอ้ จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะแฟบลง
อืม
ค่ะไม่ตกใจ
แต่ ถ้าคนอื่นเห็นจะตกใจ แต่สำหรับผมเห็นดีใจ
อืม โอ
ค่ะ
้
ดีใจที่เขาดีดตัวออกให้
ขอบคุณค่ะ
โอ
ให้
นี่
้
ใช่ไหมให้
ตอนแรกมันตีบงี้ไง
โอ
พอไป้โดนพอไป
อืม
ขอบคุณ
แงะหน้าแข้งปุ๊บ
ค่ะ
แงะที่มันตีบแล้วก็เลือดเข้าไปเลี้ยงตรงนี้ไม่ได้ไม่ดีพอแล้วก็วนกลับไปได้ไม่ดีพอ
อ่า
พอไปแงะปุ๊บมันก็ปื๊ดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวมันก็
อืม
ระบายวนกลับ
ค่ะ
แต่ทุกคน
โอ้ขอบคุณเลย
ไม่คิดไง
ค่ะ
นี่ก็เป็น
ไม่รู้
เนี่ยจะเจ็บหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ
ค่ะ
เนี่ย
ขูดได้ใช่ไหมคะคุณอาจารย์
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อมาเข้ามือหมอหมอจะหนักให้
อืมเพราะขูดเองจะแบบโอ้ยแบบ
โอ้ ใช่ขุดเอง
คุณเองก็
คือกับ
ขุดไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
เกรงใจ แข้ง
มันสู้ไม่ไหวไงฮะ
ครับแต่พอหมอมาขูดให้มันก็วางลง
<laughs> ค่ะ
ใช่มันเข้าใจอ่ะ
วาง
หมอเขาม
หมอีเข้าใจ
ของหมอคือหมอ
เนี่ยเจออีก 2-3 จุดนะ
อ
โอ้
แต่พอปล่อยืนะแม่สังเกตนะเขียวจริงอะไรอะไรจริง
ม
แต่ มันเบาเลยนะ
ค่ะ
เนี่ย
โอ้
วิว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 
คุณหมอถ้าอย่างนั้นต้อง